เอมครับจากดราม่าพากย์เสียง superman เนี่ยเราโอเคไหมฮะ
คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวอะครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
ก็คือวิจารณ์ตามเนื้อผ้าเรารับได้
แต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่ และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับ และผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นครับ
พอโดนแบบนี้เรานอยไหมฮะ
ไม่น้อยครับ ไม่น้อยครับเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว เราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้ แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับ เกินการงานผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆ
พอเห็นดราม่าเราตกใจไหมฮะ
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับ
เราอ่านคอมเมนต์แล้วเป็นไง
เราจะพยายามดูว่าเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเอง หรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับ
มันเหมือนเป็นการรับน้องไหมครับ
ใช่ครับเป็นการรับน้องก็เป็นสถานการณ์ที่ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไง เราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับ เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับ
และเห็นบอกคุณพ่อเครียดหนักเลย
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับ
แต่ก็มีหลายคนออกมาโปรเทคเราเหมือนกัน
ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับ แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ในขอบเขตของงานครับ แค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
คุณพ่อว่ายังไงบ้างครับ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผม แต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้ว คุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้ เอมเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์ครับเรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัดเจน
หลายคนก็เป็นห่วงเพราะเราก็เพิ่งจะเข้าวงการด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ใหม่นะผมก็เข้าใจครับใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ